สวัสดีครับ ผมนาย Thunpisit Thongsa-art สังกัดสถานศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ ชื่อสถานประกอบการบริษัท เอส แอนด์ พี ซิดิเคท จำกัดมหาชน สาขา เอส แอนด์ พี เอ็ม พาร์ค นครราชสีมา วันที่เข้ารับการฝึกประสบการณ์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด การเรียนรู้ที่ได้จากการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการครั้งนี้ หนึ่ง ด้านความรู้ มีความรู้เกี่ยวกับการประกอบอาหารไทยอย่างมีมาตรฐาน ทักษะการใช้เครื่องมืออุปกรณ์และเบเกอรี่ได้อย่างปลอดภัย ทักษะการสื่อสาร การทำงานกับเพื่อนร่วมงาน ทักษะการให้บริการลูกค้าอย่างสุภาพและเป็นมืออาชีพ สาม เจนตคติ มีความรักในงานบริการด้านอาหาร มีความตั้งใจใฝ่รู้ใฝ่เรียน และเปิดรับคำแนะนำจากพี่เลี้ยง มีความอดทนภายใต้แรงกดดัน และมีจิตสำนึกในเรื่องของความปลอดภัยและความสะอาดภายในร้านอาหาร สี่ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีวินัยตรงต่อเวลา ปฏิบัติตามกฎของสถานประกอบการ มีความรับผิดชอบตามที่ได้รับมอบหมาย มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาความลับขององค์กร มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มีความใฝ่รู้และแสวงหาความรู้เพิ่มเติมอย่างเสมอ การถ่ายทอดความรู้แก่ผู้เรียน ก็มีการลงมือปฏิบัติจริง จัดกิจกรรมให้ผู้เรียน ได้ฝึกปฏิบัติจริง อย่างเช่นการเตรียมอาหาร การทำเบเกอรี่ การชงเครื่องดื่ม แบ่งกลุ่มฝึก จำลองสถานการณ์ภายในร้าน เพื่อสร้างความเข้าใจกับการทำงานจริง นำความรู้มาแทรกในรายวิชาต่างๆ เช่นรายวิชาการประกอบอาหาร การทำเบเกอรี่ การ บริการลูกค้า สาธิตบริการลูกค้า และก็การจัดการทำความสะอาดภายในร้านอย่างได้มาตรฐาน มีการทำงานจริงเพื่อให้นักศึกษาได้รับการประเมินจากพี่เลี้ยงเพื่อนร่วมงานของร้าน เพื่อให้เกิดการ สะท้อนจากการไปฝึกงานจริงว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียน สู่ผู้ปฏิบัติงานจริง ผลคาดว่าจะได้รับ แล้วก็ผลคาดว่าที่จะเกิดกับผู้เรียนก็คือมีการถ่ายทอด ประสบการณ์จริงที่ได้จากการฝึกงานภายในร้านอาหารที่เป็นเบเกอรี่เครื่องดื่มของ เอส แอนด์ พี ก็คือมีความรู้เกี่ยวกับด้านการผลิตอาหารเครื่องดื่มอย่างมาตรฐานวิชาชีพ มีทักษะ การใช้เครื่องมืออย่างถูกต้องถูกวิธี ผู้เรียนมีเจตคติวิดีต่อวิชาชีพของตัวเอง มีระเบียบวินัยความรับผิดชอบ แล้วก็ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ กระบวนการขยายผลกับเครือข่ายและก็เพื่อนร่วมงาน เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ การถ่ายทอดประสบการณ์การฝึกงานสถานประกอบการนำไปสู่การพัฒนาการเรียนการสอนให้ได้มาตรฐานวิชาชีพ แล้วมาทำสื่อในการเรียนการสอน แล้วก็คู่มือร่วมกันระหว่างสถานประกอบการกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อยกระดับให้การเรียนการสอนมีคุณภาพต่อเนื่องทั้งองค์กร ปัญหาและอุปสรรค และแนวทางแก้ไข ปัญหาบางช่วงเวลาอาจจะเป็นการรีบเร่งในการฝึกไม่ได้ละเอียดเพียงพอ มีข้อจำกัดการเข้าถึงอุปกรณ์และเครื่องมือในการฝึก การสื่อสารพนักงาน บางครั้งอาจจะไม่ชัดเจน ในการฝึกอาจจะไม่ครอบคลุมทุกแผนก และก็ครบถ้วนตามที่ควรจะได้รับ ก็ข้อเสนอแนะและแนวทางแก้ไขครั้งต่อไปก็คือควรจัดตารางการฝึกที่มันชัดเจนขึ้น แล้วก็มีการสังเกตการฝึกซ้ำในรายละเอียดที่ที่จะเกิดความชำนาญมากขึ้น ที่เอามาใช้กับนักเรียนนักศึกษาได้ แล้วก็มีพี่เลี้ยงประจำกลุ่ม สร้างความเข้าใจให้ตรงกัน สถานประกอบการก็ควรเปิดโอกาสให้ผู้รับการฝึกได้ใช้อุปกรณ์จริง ขอขอบคุณครับ